Stop Bike ครับมาพบกับผมเป้า Stop Bike และในครั้งนี้นะครับ ก็ได้มาคุยกับพี่ฟลุ๊คแสวงหา
ครับ
เนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้นะครับคือก็ต้องขอคุยถึงเรื่องความเป็นมาที่มาที่ไปก่อน
ครับ
จริงๆจริงๆตอนที่พี่ฟลุ๊คอยู่ข้างในอ่ะก็มีหลายคนทักเข้ามาถามมาว่า อยากให้มาสัมภาษณ์
ครับ
อยากให้มาคุยจนเขา ออกมาแล้วก็ต้องบอกตรงๆนะว่าก็ต้องคุยตรงๆว่าเขาได้ผ่านในจุดที่แบบ
ครับครับ
ลำบาก
ลำบากที่สุดใช่ใช่ครับ
ของชีวิต เนาะ ลำบากมาเพราะว่าก่อนในยุคนั้นอ่ะ ผมก็รู้จักพี่ฟลุ๊กแล้วก็ได้ไป ร่วมงานกับเขาที่เขาเคยเป็นผู้จัดมาก่อน
ใช่ใช่ครับใช่
เนาะช่วงนั้น
ช่วง 52 53 ใช่
ใช่ ผมยังเคยไปงานเขามาอยู่เลย
ครับ
นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นจุดพลิกผันของชีวิตไปแล้วกันนะจุดผิดพลาดไปแล้วกันเรา ไม่คุยแต่ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องราวให้สอนเด็กรุ่นหลังได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับมันเป็นบทเรียนนะมันเป็นบทเรียนจริง
ครับขอโทษนะครับเดี๋ยวโอเค มันก็เป็นจุดที่สามารถที่จะเอามาเล่าบอก น้องๆได้ว่ามันเป็นยังไง
ๆครับ ก็ถามว่าจริงๆแล้วมันลำบากไหมถ้าเราย้อนไปดูไอ้ในภาพยนตร์อ่ะอันนั้นมันลำบากเกินไป
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยกรมราชทัณฑ์มันไม่ได้ลำบากอย่างนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราขาดอิสรภาพ
คนระบาดขึ้นไปอ่ะ ครับ
ใช่ขาดโอกาส
ครับเนาะ
ทีนี้มัน ใครที่เคยเข้าไปแล้วส่วนใหญ่จะรู้
ครับ
ว่าข้างในมันลำบากยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมเองอะผมว่า มันก็เป็นบทเรียนอะทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันผิด
ครับ เนาะ
ใช่ผมเลยเสียโอกาสนะมันช่วงที่150กลับมาเนี่ย
เนาะ คือ ต้องบอกก่อนว่าในยุคก่อนที่เขาได้เป็นผู้จัดแล้วก็ทำรถแข่ง ตอนนั้น ช่วงพีคของเราเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง
แฮนด์บอลลีซี่
เนาะ
ใช่ครับ
แฮนด์บอลลีสี่นี่แหละ
ตอนนั้นน่าจะต้นๆนะเพราะว่า เลข6แรกๆนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับเลข 6แรก้
โอ ผมยังจำได้เลยยังเคยไป ที่ร้านเขาทีหนึ่ง
ๆใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> นะครับ ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรครับจน มายุคปัจจุบันเนี้ยนะครับ ก็ได้มีโอกาส
ครับ
กลับมาทำรถแข่งอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราอยู่ข้างในเนี่ย เราเครียดนะเครียดว่าเพราะว่าเราดูจากคลิป
แล้วครับ ครับ
พูดง่ายๆเลยผมดูคลิปของพี่นี่แหละ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รายการ Stop Bike เนี่ยข้างในเราดูว่าอุ๊ยรถมันเร็ว
ครับ ครับ
เร็วมากเร็วกว่าที่เราทำกันเมื่อสมัยก่อนเยอะ
ครับ
เราก็มองว่าเอ้ยทำไม มันพัฒนามาอะไรอย่างเงี้ยมันได้ยังไงมันเกิดจากอะไร
อย่างนี้เลย เหรอ เหรอ
เพราะว่าพี่เข้าใจว่าการที่อยู่ข้างในบางทีสื่อมัน
ครับ
ปิดกั้น
อ่า
เราจะไม่ค่อยรู้ข่าวสารก็ส่วนใหญ่ก็จะมีจากคลิป
ครับ
ที่ผมออกมาแล้วผมทำรถได้ตอนนี้นะผมบอกตรงว่าผมได้ข้อมูลจากรายการ Stop Bike นะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ครับ รายการ Stop Bike คือ ผมก็จะมี buddy คนหนึ่งนะผมพูดได้ใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
ช่างเบนซ์พระรามสี่
อ่า
ครับหลายๆคนยังรู้จักเขาอยู่ครับช่างเบนซ์พระรามสี่ก็มีโอกาสเจอกัน
ครับ เออ
ครับ ก็เจอ
คือ หลายหลายคนที่ผมได้คุยอย่างเงี้ยอย่างหลังกำแพงชีวิตหลังกำแพงอย่างเงี้ย
ครับ
หลายคนเองก็บอกว่าได้มีโอกาสชมรายการของ Stop Bike
ใช่
คือฟังแล้วดีใจ
ครับใช่ใช่
เนาะฟังแล้วดีใจครับ
ก็มันเป็นช่องทางเดียวอะพี่
ครับ
ที่พูดง่ายๆว่าสาวกของสองล้อเนี่ย
ครับ
จะได้ดูอ่ะ
ครับ
ครับก็มันไม่มีหนังสือ
ครับมันก็ให้สมัยก่อน
เหมือนสมัยก่อนแล้วใช่มันเรื่องของหนังสือมันจบไปแล้วไงมันก็เลยทำให้เรา
อืม
ต้องติดตามช่องทางพวกนี้
ครับ พอได้ฟังข้อมูลจากช่องของผมแล้วเนี่ย แล้วมีวิธีการคิดหรือคำนวณอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็อย่างพอเราได้ดูคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้วิธีการวาดนะพี่วาดเพราะว่าข้างในอุปกรณ์มันไม่มีอยู่แล้วนะ
วาด ครับ
ก็จะมีแค่อุปกรณ์เครื่องเขียน
เขามีให้เหรอ
ใช่อุปกรณ์เครื่องเขียนเราสั่งซื้อได้
เอาเหรอครับ
ใช่ก็มาเขียน ผมก็จะ มาอยู่กับช่างเบนซ์ตลอดแล้วก็คือมาวาด
ครับ
ในกระดาษในสมุดเนี่ย
กับช่างเบนซ์เนี่ยนะ
ว่า ใช่ว่าตอนนี้ KR ยืดเท่านี้
อืม
ใช้ก้านขนาดนี้
ครับ
เขาเหวี่ยงหมุนไปกี่องศาเป็นมุมปิดมุมเปิด
ครับ ครับ
เราก็จะมาวาดดู บางทีมันก็พอเราวาดออกมาแล้วกับความเป็นจริงมันหนีกันไม่พ้น
อ
ข้อมูลมันหนีกันไม่ได้ครับว่าเรา
ื ม ส่วนหนึ่งเพราะว่าเรามีพื้นฐานในเรื่องการทำเครื่องยนต์กันมาด้วยอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับนั่นแหละ
มันก็เลยทำให้แบบคิดได้ว่าเอ้ยถ้ามันเป็นทรงแบบนี้
ใช่
มันน่าจะทำความเร็วได้
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็คุยกับอยู่กับช่างเบนซ์เนี่ยแหละ
นั่นแหละก็คือยันวันปล่อยเลย จะกินอยู่ด้วยกันตลอดกินข้าวด้วยกันเลย
แล้ว ครับ เห็นบอกว่าเดี๋ยวใกล้ๆเร็วๆนี้ช่างเบนซ์จะมา
ครับใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมไปหาช่างเบนซ์ด้วยดีกว่า
ครับ ได้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> เนาะ
ครับอาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ
เอาละ <laughs> น่ารักจริงๆ พอได้วาดให้มันเป็นรูปร่างแล้วเนี่ย แล้ว การต่อยอดของมันเป็นยังไงต่อครับ
คือจริงๆแล้วเราต้องพูดถึงเครื่องยนต์สี่จังหวะก่อน
ครับ
ช่างทุกวันเนี้ยที่น้องๆเขาเก่งขึ้นมามากๆเนี่ย
ครับ
คือน้องๆเริ่มรู้วิธีการคิด
ครับ
มุมแคม
อืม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 
มุมอัด มุมคายของเครื่องยนต์
ครับ
จังหวะ overlap
ครับ
น้องๆคิดเป็น
อ่า
ทีนี้เครื่องยนต์บางทีคนที่ไม่เก่งสองจังหวะไม่รู้ว่าสองจังหวะมันมี overlap เหมือนกัน
อ่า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 
ทีนี้เราก็มาคิดมันเหมือนกับการหารถสี่จังหวะเลยพี่
ครับ
ครับคือรถสี่จังหวะที่เขาหาได้คือเขาใช้ cam เป็นตัวเปลี่ยน
อ่าครับ
แต่รถสองจังหวะเนี่ยเราใช้มุมเสื้อเป็นตัวเปลี่ยน
เออ
ทีนี้เราก็จะมาหามุมเสื้อแล้วพี่ว่าจะทำยังไงให้เครื่องยนต์มันมีพลัง
ครับ
คือเมื่อก่อนนะเราทำรถเนี่ยอย่างเมื่อก่อนเราทำ open 160
ครับ
เสื้อต้องสูง
อืม
24
อืม
กว้าง43
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี้ยถ้าเราไปทำรถสไตล์นั้นนะพี่วิ่งเป็นเป็ดเลย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
วิ่งไม่ออกเลย
วิ่งไม่ได้เลยเขาเมื่อก่อนเนี่ยรถมันชักน้อย
ครับ อ่า
แต่ปัจจุบันเนี้ยรถมันชักเยอะ
ชักยาว
ใช่ชักยาวก้านยาว
อืม
มุมทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปฮะ
ครับ
แล้วถ้าเรายกสูง ห้องกำลังอัดมันจะหายพี่
ฮะ
ห้องกำลังอัดมันจะหายไป
ครับ
แล้วทีนี้รถที่มันจะมีพลังท้ายอ่ะมันต้องมีห้องกำลังอัดในกระบอกสูบที่เยอะขึ้นมันถึงจะมีพลังท้ายได้
โอ้โห
เราก็เลยต้องมาคิดต่อยอดอ่ะซึ่ง ผมคุยเรื่องนี้กันตั้งแต่ประมาณรู้สึกว่าจะประมาณพ.ศ. 42ก่อนที่จะมีรถชักยาวพี่
เนาะ
ใช่ครับผมนั่งคุยเรื่องนี้แล้วทุกคนอ่ะคนที่อยู่ข้างในอ่ะเขาคิดว่าพวกผมอ่ะเพอเจอร์
เหรอ
เฮ้ยรถอะไรมันจะต้องชักยาวรถสองจังหวะชัก
รถจนว่าอะไรจะมีชัก
ใช่
ใช่ไหม
นี่แหละครับ แต่ปัจจุบันนี้แล้วเป็นไงพี่5 มิลครึ่งแล้ว
มากันเลยใช่
ครับ
มากันล่อชักยาวเลย
ใช่ครับ
พอได้คุยกับช่างเบนซ์แล้ว เขามีห้องหรือว่ามีอุปกรณ์ให้ข้างในหลังกำแพงอะเขามีอุปกรณ์ให้เราได้ลองทำบ้างไหม
มันเป็นอย่างนี้พี่ส่วนใหญ่อะอุปกรณ์นี่มันจะเป็น เหล็กมันค่อนข้างจะเข้ายากข้างในอะ
เออ
ทีนี้ผมเนี่ยซึ่งหนึ่งเราเนี่ยมันเป็นสายแบบประดิษฐ์
ครับ
ผมก็จะใช้กระดาษทากาวโฟมมั่งกระดาษมั่ง
เหรอ
ทากาวทำเครื่องยนต์ขึ้นมา
โห
ทำเครื่องยนต์ขึ้นมาทำเครื่องมือทำอุปกรณ์ผมทำยังกระทั่งโครงรถอะ
โอ้โห
คนที่อยู่เขาบินมานะที่อยู่ข้างนอกตอนเนี้ย
ครับ
จะสิ่งที่ผมพูดวันนี้ทุกคนจะเห็นภาพหมดเลย เพราะว่าผมมีโอกาสได้มีเอาความรู้เนี่ยไปแชร์ให้กับผู้ต้องขังที่อยู่ข้างในใช่ครับประมาณสัก3
ข้างในด้วย
เรือนจำก็น่าจะประมาณ700 คน
เหรอคือให้เราไปเป็นวิทยากร
ใช่ใช่ครับใช่
ในการอธิบายเครื่องยนต์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ เรายื่นโครงการเสนอไปที่กรมราชทัณฑ์
ครับ
ขออนุญาตเลย
อุ้ยดีนะเขาก็ยังเปิดโอกาสให้เนาะ
ครับ เปิดโอกาสครับพี่จริงๆแล้วเขาสนับสนุน
เออ เออ
แต่มันก็ขาดเรื่องอุปกรณ์เพราะว่ามันเป็นงบของแต่ละเรือนจำ
อ๋อ
ใช่ครับพี่ ทีนี้อย่างเราเนี่ยเราไม่อยากจะรบกวนตรงนี้เพราะว่ามันจะต้องทำเรื่องและค่อนข้างจะยุ่งยาก
ครับ
ผมก็เลยใช้วิธีการทำอุปกรณ์ขึ้นมาเอง
โอ้โห ถือว่า ข้างในเองก็ได้มีโอกาสที่จะได้เห็นการพัฒนาของเครื่องยนต์ในแต่ละสมัยด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็ได้มีเอาความรู้ไปให้กับ ผู้ต้องขังตรงนั้นแล้วแต่
ใช่ใช่ ก็ ตอนนี้ก็มีในที่เข้ามาเรียนกับผมแล้วออกมาประกอบอาชีพแล้วไปได้ดีด้วย
ครับ
ครับครับก็มีอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
มีที่ชัยภูมิแล้วก็3 จังหวัดแล้วก็ที่ราชบุรี
โอ้ โอ้
เยอะเยอะตอนนี้ก็คือทักเข้ามาในแชทเนี่ย
ครับ
เวลาเขาติดขัดอะไรหรือว่าขาดอะไรอะไรเงี้ยจะให้เราก็จะ support ให้เราก็จะติดต่อหาให้อะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่ว่าใคร ใครที่อาจจะเห็น วงการ drag bike ว่าเหมือนเอ้ยรถอะไรวะรถ ก่อกวนหรือเปล่ารถอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยผม อย่างที่ช่างฟลุ๊คพูดเนี่ย ผมว่าโอเคมากเลยเพราะว่าเขาจะได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งของชาว drag bike ที่แข่งในสนามนะ
ครับ
ว่า เขาสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปประกอบอาชีพได้เลย
มันจริงๆแล้วถ้าเราพูดตรงนี้พี่ผมพูดถึงตัวผมเลย
ครับ
ก่อนที่ผมจะมีทุกวันนี้ได้ผมว่าผมก็แข่งรถกินนะ
ใช่
ผมประกอบอาชีพนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าย้อนไปเมื่อก่อนนะพี่ การเดินทางมันถูก
อ่าครับ
แต่ว่าเงินรางวัลมันก็ไม่ได้สูงเหมือนทุกวันนี้ค่าสมัครก็ไม่ได้แพงเหมือนทุกวันนี้
ใช่ ใช่
เราก็สามารถที่จะเลี้ยงชีพ เราได้นะเราพูดถึงเนี้ย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่โลภอ่ะ
ครับ
ใช่มันอยู่ได้เลยพี่อาชีพเนี้ย
อืม
ก็อยากผมก็ยังอยากจะบอกกับน้องๆที่เริ่มทำนะ
ครับ
ครับถ้าเกิดว่าเรารักในอาชีพเนี้ย
ครับ
ก็พยายามสู้ก่อนตอนเนี้ยครับบางทีมันอาจจะแบบว่า
นะ
ตอนนี้
มีลุ่มๆดอนๆบ้างอะเนาะเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ครับมันอาจจะแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จตลอดไปหรอก
ครับ
แข่งรถอ่ะเพราะว่าล้อกลมๆมีลมข้างใน
นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้พี่ครับ
<laughs> ได้ไป อธิบายเรื่องเครื่องยนต์ให้ ข้างในเนี่ยในแต่ละเรือนจำ3เรือนจำเลยครับ
ครับพี่
โอ้เขาเปิดโอกาสให้เราแบบ
ก็ผมอยู่ที่ไหนผมก็จะทำโครงการที่นั่น
ครับ
ครับอยากจะใช้เวลาที่เราอยู่ตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุด
ครับ
ครับ
โอ้ ก็พอหลังจากที่ได้ออกมาปุ๊บก็ได้ใช้ ไอ้หลักการของกระดาษนั่นแหละ
หลัก ใช่ใช่หลักการของกระดาษ
จนออกมาทำรถแข่ง
ครับผม
ผมก็ยัง <laughs> แบบเอ้ยช่างฟลุ๊คออกมาไม่เท่าไหร่แล้วเอ้ยมาทำรถแข่ง อุ้ย เราก็จินตนาการนะว่ายุคนี้ เครื่องยนต์พัฒนา
ใช่
ไปเยอะแล้วอะแต่พอเห็นเขาออกมาแข่งเอ้ยทำไมรถ
ครับ ครับ
เข้ามาเร็วจัง
ใช่ คือตอนนี้นับจากวันนั้นก็อยู่ประมาณ5 เดือนแล้วกว่าพี่
ครับ
ครับก็คือออกมาแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเลยนะเพราะว่าผมทำงานก่อน
ครับ
คือเราก็พยายามจะตั้งตัวให้ได้
ครับ
ครับแล้วก็พอเราเริ่มที่ว่าพอจะตั้งทรงได้เราก็ เริ่มทำ
เอาเลย
จริงๆถ้าผมไม่มีผู้สนับสนุนไม่มีคนช่วยผม
เออได้นะเออได้นะเออได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้เนาะ เป็นใครอะไรไงที่ support เราในเรื่องเนี้ย็
ก จริงๆเลยต้องขอขอบคุณนะครับก็เสี่ยตังนะครับโรงงานเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่แหละก็คือจริงๆเลยเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับเบนซ์ข้างนอก
ครับ ครับ
แล้วเบนซ์เนี่ยฝากผมมา ฝากผมไปหาเขา
อืม อ่า ฮะฮะ
นะฮะแล้วก็พอผมออกมาเนี่ยผมก็ติดต่อไปหาเขา
ครับ
ว่า บอกเฮียผมออกมาผมอยากจะทำรถ
ครับ
ผมออกมาได้วันแรกผมโทรติดต่อเขาเลย
เหรอที่นั่งอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมโทรติดต่อเขาเลยแล้วก็ วันที่2ของการปล่อยตัวผมเนี่ย เขาซื้อเซอร์ปิโก้ให้ผมเลย
โอ้โห
เขาถามผมว่าอยากจะทำรถอะไร
แล้วครับ
ใช่ผมบอกว่าถ้าชั่วโมงนี้ผมก็อยากทำเซอร์วิโก้
ผมอยากสัมภาษณ์เขานิดนึงเหลือเกินเนี่ย
ครับได้ครับ
พอได้ไหม
ได้ครับพี่
<laughs> นิดนึงครับพอดีเขามาอยู่ตรงนี้ด้วย เสี่ยตังเนาะเสี่ยตังครับสวัสดีครับรบกวนนิดนึงครับอยากทราบถึงความรู้สึกว่า
ครับผม
ทำไมถึงให้โอกาสกับช่างฟลุ๊คแสวงหา
อ๋อพอดีเป็นเพื่อนสนิทกับเบนพระรามสี่อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยว่าพอดีได้การติดต่อจากช่างฟลุกมา
ครับ
ว่า มันเขาอยากจะทำรถอะไรเงี้ย
ครับ
มันอยากจะเริ่มใหม่อยากจะเริ่ม
ครับ
อาชีพที่ตัวเองรักอยู่
ครับ
ก็เลย support ไปบางอย่างครับ
โอ้
ให้เขา
แต่ว่าสำหรับการ support บางอย่างของเขานี่มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ ที่สำคัญครั้งสำคัญเลยนะครับ
ครับคนอื่นจะคิดอย่างนั้นเนี่ยแต่สำหรับผมก็ ผมให้โอกาสคนเยอะเหมือนกันนะหลายๆคนก็ไม่ได้คิดตรงนั้นหรอกครับ
ครับ
คิดว่ามีความสุขเราให้เขาแล้วเขาก็สามารถที่จะพัฒนาแล้วเขาก็มีชื่อเสียงอ่ะตรงนั้นก็คือมันสำคัญกว่าเงิน
โห
มันให้โอกาสเขามากกว่า
โอ้โห ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่ามันตื้นตันนะว่าอย่างน้อยคนที่เราคุ้นเคยกันมาก่อนเนี้ยพอออกมาปุ๊บแล้วก็ได้รับโอกาสครั้งสำคัญ ออกงานซื้อเซอร์วิโก้ให้เขาเลย
ครับเขาอยากได้ครับ เขา
เอามาทำรถแข่ง
ขับรถแข่งครับแล้วก็อะไรจะขาดอะไรแบบเนี้ย ก็พอจะเบิกให้เขาได้
ผมขออนุญาตถามคำถามนี้นิดนึงครับว่า อย่าเพิ่งโกรธผมนะ
ครับ
คือมา support เขาแล้วหวัง เรื่องผลการแข่งขันหรือ ผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับรถแข่งตรงนี้ไหมครับขออนุญาตถามเลยครับ
จริงๆผมไปสนามหรือไปเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะครับ
ครับ
จริงๆผมมีธุรกิจอยู่แล้วผมไม่มีเวลาจะไปแบบนี้
ครับ
ก็คือแค่บอกว่า บอสรถเข้านู่นอะไรมั่งเข้าเวลาเท่าไหร่แค่นั้นพอเพราะจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยู่ประเทศไทย
แค่นั้นเอง อ๋อครับ
ผมก็ไปต่างประเทศบ่อย
ครับ
ก็ทำงาน ไปสนามเนี่ยผมไม่เคยได้ไปเลย กับคนอื่นที่เป็นพวกนายทุนพวกอะไรพวกนี้มากกว่านะ
ครับ
ผมไม่ได้นายทุนนะผมเป็นคนสนับสนุนไปเฉยๆผมพวกนายทุนเนี้ยก็จะไปสนามกันจะแบบไปอะไรเงี้ยผมไม่เคยได้ไปเลยถ้าสนามจริง
ครับครับ จริงๆอ่ะพอตั้งแต่พี่ฟลุ๊คออกมาแล้ว พี่เสียตังค์เนาะเสียตังค์
ๆครับ
เขา support เนี่ยผม ก็น่าจะวัดใจกันได้แล้วแหละว่าเขาไม่ได้มองถึงเรื่องผลประโยชน์ตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญที่เราสามารถดูกันได้ตรงนี้แหละครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับเสี่ยตังค์ในอนาคตยังมีอยากให้เขาทำรุ่นไหนอีกไหมครับ
ก็จริงๆคือจุดประสงค์ก็คืออยากให้เขาทำสิ่งที่ตัวเองหวังอ่ะตัวเองเคยทำอยู่อ่ะ แล้วคนเราอ่ะมันต้องเริ่มใหม่ใช่ไหม
ครับ
เริ่มจากสิ่งที่เริ่มจากศูนย์อ่ะมันเริ่มลำบากนะแต่ถ้ามีอะไรเข้าไปช่วยไปเขาให้เขาบ้างอะไรบ้างไม่ต้องเยอะแค่แบบเติมเต็มให้เขาแบบเดินต่อไปได้อย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
แล้วสักวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จเนี่ยตรงนั้น ผมจะดีใจมากๆเลย มากกว่าอย่างอื่นอ่ะ
ฟังแล้วดีใจครับฟังแล้วดีใจ
ครับไม่ได้คิดเลยไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือใจเขาเรียกว่าใจแลกใจกันจริงๆนะครับน่าจะเป็นวิถีทางให้น้องๆรุ่นหลัง ได้เอาเป็นแนวทางได้นะแต่ว่าการได้รับการ support นี้ก็ ไม่ได้มีบ่อยนักสำหรับคนคนหนึ่งเนาะ
ครับก็ตอนนั้นแล้วแต่คนจะคิดนะครับ
เนาะ
แต่สำหรับผมไม่ได้คิดอะไรเลย
เนาะโอ้โห
ครับตอนนี้ก็มีความสุขนะครับว่าก็แข่งแล้วแบบ ก็ได้อะไรมาตำแหน่งอะไรมาอย่างเงี้ยซึ่ง
มันก็คือเป็นผลพลอยได้
ใช่แล้วก็เพิ่งลงสนามได้แค่สนามหรือสองสนามเอง
ครับ
ก็มีถ้วยมาแล้ว
แต่อนาคตรถเขาน่าจะเร็วกว่านี้
อนาคตรถมันก็น่าจะเวลาดีกว่านี้แน่ๆจริงๆผมก็คือคนก็ชอบความเร็วอยู่แล้วผมก็
เนาะ ครับ
เล่นรถใหญ่มาเหมือนกันจริงๆแล้วผมเป็นคนสายรถใหญ่
อ๋อ
ใช่รถแร็กมาก่อนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วมันด้วยระยะเวลาที่อายุเราเยอะแล้ว
ครับ
ก็เลยแบบ
ได้มานั่งดูดีกว่า
ดูดีกว่าอย่างเงี้ยไอ้เด็กๆเขาทำกัน
เนาะ
เราหมดวัยแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่
ผมฟังแล้วรู้สึกดีใจแทนพี่ฟลุ๊คแสวงหาของเราเลยขอบคุณมากเลยครับเสียตังค์ครับครับ ได้ฟังแล้วนะครับเดี๋ยวมานั่งคุยกับทางฟลุ๊คเราต่อนะครับ แน่ได้ฟังแล้วผมดีใจแทน
ครับ
เนาะเพราะว่าอย่างน้อยออกมาปุ๊บได้รับโอกาสที่มันแบบ จะบอกว่าน้อยคนก็ว่าได้นะ
ใช่
น้อยคนที่จะได้รับโอกาสที่ดีแบบนี้แล้วก็เสี่ยตังเองเขาก็โหมอบโอกาสที่แบบ
เพราะว่า ใช่
ที่ดีมากเลย
คือจริงจริงๆผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้จักกับ เสี่ยเขามาก่อนด้วยจริงๆเขาเป็นเพื่อนของเบนซ์เบนซ์พระรามสี่
โอ้โหเนี่ยแหละครับ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ
ใช่ครับเบนซ์ฝากมานะ
ครับ
ให้มาช่วยผม
ครับ
คืออยากจะสร้างสิ่งที่เราคิดให้มันเป็นจริง
เนาะ
เพราะว่าทุกคนหลายๆคนนะข้างในจะมองว่าผมสองคนเนี่ยเพอเจอร์ รถอะไรมันจะชักยาวขนาดนั้น
เนาะ
สองจังหวะ
ครับ
ทีนี้เราก็เข้าใจเขานะบางคนติดคุกมาเป็น10 ปีอะ
นะฮะ
จะยิ่งจะถอยหลังไปมากกว่าเราอีกอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังดีว่าเราได้โอกาสไว
ใช่ เพราะว่าผมก็ยังมองว่าแบบอยู่หลังกำแพงมานานขนาดนั้นน่ะ
ใช่
เทคโนโลยีสองจังหวะมันไปไหนแล้วอ่ะ แต่ช่างฟลุ๊กสามารถไล่ตาม
ครับ
ขึ้นมาได้แบบโห ผมนั่งดูเฟซโอ้มาเร็วแฮะ ยังนั่งมองเรื่องโหเจ๋งมากเลย เนาะ
ส่วนหนึ่งผมมองว่าผมก็ได้คนขี่ที่รู้ใจด้วย
คนขี่นี่แหละ
คนขี่ที่รู้ใจเพราะว่าอย่างทุกคนเรารู้จัก
ครับ
อาจบางคนอาจจะลืมไปแล้วเก่งชุติพงษ์เนี่ย
โห
คือเราใช้น้องเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้ว
ครับตั้งแต่ยุคแรกๆแล้ว
ครับ ตั้งแต่ยุคแรกๆที่ผมทำโอเพ่นอะไรพวกนั้นเลย
ครับ
ก็ขยับมาตลอดจนมาทำลีด4มาทำลีด6 ผมก็ใช้เก่งมาตลอดนะเพราะว่า
ครับ โอ้โห
คนขี่แต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่า มีความรู้ไม่เท่ากัน ในการไล่รถอ่ะ
เขาเรียกเป็น รู้มือกันจริงรู้มือกัน
ใช่
<laughs> รู้มือกัน
ผมว่าผมมั่นใจนะ
ครับ
ผมมั่นใจน้อง
ล่าสุดที่เขาไปแข่งกันมาก็ที่ แม่ลาว
ใช่ครับแม่ลาว
ก็ให้พี่เก่งจุติพงษ์เนี่ยไปขี่ให้
ใช่เก่งชุติพงษ์ขี่ครับแต่ว่า รายการนี้คือเราทางเราเนี่ยเราพลาดเองตรงที่เราไม่ได้ศึกษากติกาเขา
อืม
ครับการเดินทางไปเนี่ยเราเห็นว่ากติกาเนี่ยคือลูก61ขบูเปิด
ครับ
ทีนี้เราก็คิดว่ากติกาเนี้ยชักไม่เกิน 1.5
ครับ
เพราะว่าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยเขาจัดเนี่ยคือชักไม่เกิน2มิล
ครับ
ทีนี้จากเวลาที่เราวิ่งได้ที่เทพนครเนี่ย ผมมั่นใจว่ารถสู้ได้
อืม
แต่พอไปถึงแล้วจริงๆแล้วไปเจอชักเปิด
อ๋อ
ไปเจอชัก
เลยต้องไปแบกเลย
แบกเลยคือว่าถอนตัวไม่ทันแล้วครับ
เหรอต้องแข่งแล้วอ่ะ
ต้องแข่งแล้ว
จะแก้ไขอะไรมันไม่ทันแล้ว
ไม่ได้แล้วใช่ครับ
เป็นรายการแรกเลยไหมที่เราเข้าไปแข่งอะครับ
เป็น นี้เป็นรายการที่3
ที่สามแล้วด้วย
ใช่เป็นรายการที่3 รายการแรกเลยที่ผมคือทำรถเสร็จเลย
โอ้โห ครับ
แล้วก็เอาไปวิ่งลงพื้นสนามครั้งแรกเลยที่สุพรรณ
ครับ
รายการจ่าเบิร์ด
ครับ
อันนั้นก็ชิงกับพี่เบียร์ราชบุรีได้ที่2มา
โอ้โห
ครับ
นะครับเวลาสนามนั้นวิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นวิ่งอยู่71ต้นครับ
71ต้นเป็นตัว
เป็น touring
ทัวริง
150ครับ
ครับ
เป็น ลูก59 คาบูเปิดชักไม่เกิน
อืม
1.5
ครับ
ครับผม
โอ้โห
แต่ว่าสนามนั้นใช้เอ็มเหยินเอ็มซิ่งสุพรรณ
เอาครับ
ครับ
เอาไปแข่งกี่รุ่นครับอันนั้น
วันนั้นไปรุ่นเดียวเลยพี่
รุ่นเดียวเลย
ครับ ก็
เซอร์วิโก้นี่แหละ
ครับเซอร์วิโก้ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาแข่งสนามสองนี่ที่
ที่โคราชรายการ IRC
อ๋อครับอืม
ครับแต่ว่าวันนั้น รถเรายังแบบว่า ระบบ support ยังไม่ค่อยดีเรื่องโช้คหลัง
อ๋อช่วงรถ
รถใช่เพราะว่ารายการ IRC ที่ทุกคนรู้ก็คือ burn ยางไม่ได้
ครับ
มันเลยทำให้รถเราลงเอาม้าลงพื้นไม่ได้
อืมอืมอืม
ครับ ก็สนามนั้นจะเป็นโน้ตนครสวรรค์
ครับ
มาขี่ให้
อ๋อจนมาสนามเนี่ยก็เลยเอาตัวขี่ที่รู้มือกันนี่แหละมาขี่
แต่จริงๆชุติพงศ์เป็นคน test รถให้
เอาเหรอ
ใช่
<laughs> อ๋อพี่เก่ง
ครับเราหาเครื่องยนต์โดยชุติพงศ์มาเป็นคน test ให้
ครับ แล้วณเวลานี้กะว่าจะทำรถ กี่รุ่น แล้วก็ ลงรายการไหนบ้างครับที่ทำ
คือตอนนี้นะครับก็มีแผนกันไว้ก็เดี๋ยวจะเติม4จังหวะขึ้นมา
โอ้
ครับจะเป็นพวก53
ครับ
เพราะว่าตอนนี้พอดีจากที่เราเข้าอยู่ข้างในนานเนี่ย
ครับ
ลูกชายโตแล้ว
ครับ
ครับก็ตอนนี้เขาก็ขี่ได้ครับตอนนี้กำลังซ้อมอยู่
เหรอ โอ้ยได้ปั้น
ก็ ใช่
ลูกชายแล้ว
แล้วก็ในส่วนของตัว เซอร์ปิโก้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการขยับ
ครับ
เครื่องยนต์เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ครับ ก็น่าจะเป็นเป้าหมายก็คือน่าจะเป็น
นะครับ
NGO แล้วพี่
ครับ
ครับ
วางเวลาไหมว่าอยากได้สักเท่าไหร่ครับ
ก็อยากจะได้สัก6-8กลางพี่
นะ
ครับ
แล้วอีกคันหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะเป็น2+4พี่
ครับ
ครับซูเปอร์2+4ตอนนี้ลูกเรายังเล็กครับผมใช้แค่66มิลเอง
ครับ อุ้ยลูก66เองนะลูกไม่ใหญ่ลูกไม่ใหญ่ครับ
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าเรา test มาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ66
ครับโอ้โหอ่ะก็เป็นรถแข่งที่กำลังเริ่มปั้นเข้ามานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เปิดร้านอยู่ที่แสวงหา
ใช่ครับ ใช่ครับที่อำเภอแสวงหา
นะครับ เอางี้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในร้านเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
นะครับ เริ่มตั้งแต่ล็อกนี้เลยเนี่ยต้องคืออันนี้รถสองคันนี้เราพูดถึงเมื่อสักครู่
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับพี่ฟุกและข้างใน
ก็จะเป็นอะไหล่แล้วก็งานลูกค้าทั้งนั้นเลย
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ากำลังเริ่มนะ
ใช่ครับพี่
เนาะกำลังเริ่มก็จะมีเริ่มมีรถอันนี้รถลูกค้า
ใช่ลูกค้าที่รออะไหล่บ้างแล้วก็รอคิวทำครับพี่
ครับเข้าไปดูกันข้างในกันนิดนึง
ครับพี่
เนี่ยครับจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของฟลุ๊คแสวงหานะครับ นี่เห็นไหมสี่จังหวะก็เริ่มมาแล้ว
ก็ ทำอยู่พี่
เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นเวฟต่อใส่เสื้อฝา125ครับ
ครับ นะครับ ตัวนี้กำลังทำ
นี่ ก็จะเป็นแข้งครับ
KR ป่ะครับ
ใช่ครับ KR
เนาะ
ครับ
อันนี้ทำรถแข่งเหมือนกันป่ะครับ
ใช่พี่
ครับ อันนี้
ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น VR จะมาทำให้ VR ลูก61
อ๋อเหรอครับ VR ลูก61
ใช่
โอ้นี่ครับก็สองคันเลย
ใช่ครับอันนี้ลูกค้าสุพรรณบุรี
นะครับ ผมเชื่อว่าอีกหน่อยในอนาคตรถน่าจะเยอะกว่านี้ เพราะว่ามีทำรถออกไปแข่งบ้างแล้วหลายคนน่าจะได้เริ่มเห็นผลงานกันบ้างแล้วแหละนะครับเพราะว่าตลอดทั้งที่3สนามที่ผ่านมาก็ขึ้นโพเดียมตลอดอันนี้ แดด
ครับจะเป็น ลูก59
ลูก 59นะครับอันนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น
ครับ
ร
รถทิป
ถทิป
ใช่
โอ้ยขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็น
นี่เครื่องเขาก็
รอประกอบครับพี่
เอาให้รอประกอบ
ครับ
ขออนุญาตหยิบดูนิดนึงนะครับ
ได้ครับพี่
นี่ครับ
นี่จะเป็นมีโอ125พี่
ดูงานซะก่อนนะครับ เก็บเบ้าฝามา
ครับ
นี่ครับขออนุญาตดูไอเสียเขานี่ครับ นะครับ มีโอ
ครับมีโอ125พี่
โอ้โห เดี๋ยวผมจะรีวิวรถสองคันให้เพื่อนๆได้ชมอีกแน่นอนแต่เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนดีกว่าพี่
ครับ
ตรงนี้ผลงาน
อันนี้จะเป็นผลงานเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
10 กว่าปีที่แล้ว
ใช่ครับประมาณ600กว่าใบครับพี่แต่ที่เหลือตอนนี้เหลือที่เหลือสภาพดีอยู่แค่นี้
นะครับ เอามาโชว์ส่วนหนึ่ง
ครับที่เหลือมันพังหมดแล้วพี่จากที่ว่าเราไม่ได้ดูแลเพราะเราอยู่ข้างใน
ครับ ครับ แล้ววันนี้อะไรที่เราเริ่ม
เริ่มใหม่ครับพี่
ใหม่
ใช่ครับ
นะครับ
คือออกมาไม่มีอะไรเลยก็ได้เสี่ยเขานี่แหละ ครับ
ได้เสียช่วยโหผม
ครับ
แม่ ดีจริงๆนะครับ ได้คนที่เปิดโอกาสให้เรา
ครับ
ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง อะไรพวกนี้เราสามารถสั่งอะไรยังไงได้บ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็จะมีเราก็จะรับออเดอร์ของเราเอง อย่างแต่ก็ยังต้องพึ่งโรงกลึงนะพี่โรงกลึง
ครับ
ตอนนี้ก็ที่ช่วยผมอยู่ก็เป็นโรงกลึงเอกสิงห์บุรี
เอกสิงห์บุรีพี่เอกเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้พี่เขาเนี่ยช่วยครับ
แล้วครับโอ้พี่เอกแน่นะครับ ผมเพิ่งไปหาแกเมื่อนานแล้วมาแหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวไปดูรถทริปที่ช่างฟุกเขา จัดเอาไว้ นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ รถทริป อันนี้ก็คือรถที่ร้านเรา
ใช่ครับพี่
นะครับ
ก็คือจากที่เราไม่ได้อยู่เนี่ยน้องๆเขาก็แบบว่ายังไม่ได้มีที่จะทำพอเรากลับมาก็กลับมาทำกับเรา
ครับ เนาะ
ครับ
มีสเต็ปไหนบ้างอะครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะคันนี้
อันนี้เป็น59ชัก 5ครับ
59ชัก 5นะครับ59ชัก5
อันนี้เป็น57 4วาล์วชักเดิม
57 เหรอครับ
ล่างเดิม
เนี่ยผมไม่อยากรู้ไม่อยากถามเลยว่าวิ่งได้ขนาดไหนอะไรยังไงบ้าง <laughs> เอาบอกนิดนึง
อันนี้ก็160บวกครับ
ครับ
160G บวก
รับทำด้วย
ครับรับทำด้วย
ถ้าส่วนราคาเดี๋ยวมาหลังไมค์กันแล้วกันเนาะ
ได้ผมทำถูกอยู่แล้ว
นะ
ครับผม10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทเอาบอกเป็นราคาประมาณนั้นแล้วถ้าอย่างเงี้ยครับ4
ครับ ครับผม
วาล์ว
4 วาล์วตอนนี้เราก็รับอยู่ประมาณ 18,000 ครับ
18,000 4 วาล์วนี่เราใช้ฝาของอะไรครับ
ตอนนี้ผมใช้ฝาเป็นฝาที่เซ็ต
ครับ
ไม่ได้เป็นฝาตลาดนะพี่เป็นฝาเราเอาแต่บล็อกอย่างเดียว
ครับ ครับ
แต่ว่าพวกบ่าวาล์วกระเดื่องอะไรพวกนี้เราเปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
เพราะว่าอันนั้นมันจะท
ทนแรงอัด
นแรงมาไม่ได้ครับ
เนาะ อันนี้แหละครับ
อันนี้จะเป็น66ชัก 5 ครับ
66ชัก 5 คันละคันนี้ครับ
อันนี้จะเป็น60ชัก5
60ชัก5
ครับ
เอาละครับใครที่ ยัง ศรัทธาในความเป็นฟลุก ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
ฟลุ๊คไทยแลนด์
ฟลุ๊คไทยแลนด์นะครับฟลุ๊คไทยแลนด์ก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ว่าเอ้ยถ้ารถใน
ใช่ครับ ครับผม
step เนี้ยไว้ออกทริปยังไงแบบไหนลองมาคุยกันก่อนเพราะว่าเขาก็ทำทั้ง2จังหวะและ4จังหวะเอานะครับ
ใช่พี่
อันนี้เป็นคลิปเปิดตัวที่ ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นการกลับมาของฟลุ๊คไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยว อีก2คลิป
ครับ
ผมจะไปรีวิวรถให้เพื่อนๆ Stop Bike ได้ดูว่า อีก2คันที่จอดก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างในคลิปนี้ต้องฝากขอบคุณเพื่อนๆ Stop Bike แล้วก็ขอบคุณฟลุ๊คไทยแลนด์มากรวมถึงเสี่ยตังด้วยเนาะ
ครับผม
โหเจ๋งมากเลย